แจ้งประกาศ อี พี สอง เจาะลึกเครื่องมือการทำงานเมนูแท็บข้อความ สวัสดีค่ะ คุณครูและอาจารย์ทุกท่าน พบกับตองอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ตองแนะนำวิธีการแจ้งประกาศ อี พี หนึ่ง การทำแจ้งประกาศไปไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ตองเชื่อว่าอาจารย์หลายท่านสามารถทำแจ้งประกาศได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่จะมีในส่วนของแจ้งประกาศในกรอบข้อความที่จะให้อาจารย์ใส่รายละเอียดข้อความของประกาศ ซึ่งจะเห็นว่าในส่วนของข้อความนี้มีเครื่องมือการใช้งานที่ค่อนข้างหลากหลาย และวิธีการทำงานที่แตกต่างกันออกไป เพื่อให้อาจารย์สามารถใช้งานเมนูได้มากยิ่งขึ้น วันนี้ตองจึงทำคลิปนี้แยกออกมา เพื่อแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องมือเมนูการทำงานในกรอบข้อความโดยเฉพาะ ใน อี พี สอง เจาะลึกเครื่องมือการทำงานเมนูแท็บข้อความ แจ้งประกาศแต่ละเมนูใช้งานอย่างไร มาดูที่หน้าระบบไปพร้อมกันค่ะ เจาะลึกเครื่องมือการทำงานเมนูแท็บข้อความแจ้งประกาศทั้งหมด สิบเจ็ด เมนูดังนี้ หนึ่ง เอช ที เอ็ม แอล คือเครื่องมือเพื่อตรวจสอบข้อความโค้ดการทำงานในการแจ้งประกาศนั้นๆ กรณีทางสถานศึกษามีโปรแกรมเมอร์ที่สามารถอ่านโค้ดได้นะคะ และยังสามารถใช้วางสำหรับลิงก์ฝัง Embed หน้าเว็บเพจอื่นๆเข้ามาในหน้าเว็บระบบของเราก็ได้เช่นกันค่ะ เช่น การแสดงวิดีโอจาก YouTube หรือการฝัง Google Calendar ลงในหน้าเว็บของเราค่ะ สอง Formatting คือเครื่องมือเพื่อจัดรูปแบบข้อความ หรือเนื้อหาประกาศให้ดูโดดเด่น หรือแตกต่างมากยิ่งขึ้น โดยจะมีตัวเลือกหลักทั้งหมด สี่ ส่วน ดังนี้ หนึ่ง Paragraph มีไว้เพื่อเว้นช่วงบรรทัดข้อความเนื้อหาก่อนและหลังให้ดูอ่านง่าย สอง เขาใช้สำหรับอ้างอิงคำพูดหรือข้อความจากแหล่งอื่นหรือจะฝังลิงก์อ้างอิงไว้ด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ เพียงครอบข้อความที่ต้องการอ้างอิงและคลิกที่ลิงก์ค่ะ สาม โค้ด ใช้สำหรับแสดงโค้ดโปรแกรมหรือข้อความที่เป็นโค้ดค่ะ สี่ Header หนึ่งถึงสี่ มีไว้เพื่อกำหนดขนาดของข้อความในประกาศนั่นเองค่ะ สาม Bold คือการทำตัวหนา สี่ Italic ตัวเอียง คือการจัดรูปแบบข้อความให้เอียง เพื่อเน้นบางคำ เช่น ชื่อหนังสือ คำพูด หรือคำที่ต้องการเน้น ห้า Delete เพื่อแสดงว่าข้อความนี้ถูกลบหรือไม่ได้ใช้แล้ว โดยจะแสดงขีดฆ่าทับข้อความ หก Unordered List รายการแบบไม่มีลำดับ ใช้เพื่อสร้างรายการที่มีสัญลักษณ์นำหน้าเช่นจุด โดยไม่เน้นลำดับก่อนหลัง เจ็ด Order List รายการแบบมีลำดับ ใช้เพื่อสร้างรายการที่มีตัวเลขเพื่อแสดงลำดับก่อนหลังค่ะ แปด Outdent หรือว่าจะเป็นคำที่ตรงกันข้ามกับ Indent หมายถึงการลดการเยื้องบรรทัด หรือการเลื่อนข้อความกลับไปทางซ้าย เก้า Indent หมายถึงการเยื้องบรรทัดแรกของข้อความเข้าไปด้านขวาเล็กน้อย ซึ่งมักใช้ในย่อหน้าเพื่อให้ข้อความอ่านง่ายขึ้นค่ะ สิบ Insert Image หรือการแทรกรูปภาพ ใช้กรณีที่ต้องการใส่รูปภาพเข้าไปในแจ้งประกาศค่ะ ซึ่งเมนู Insert Image นี้จะสามารถแนบรูปภาพได้ก็ต่อเมื่อภาพนั้นจะต้องมี Image Web Link หรือรูปภาพที่ต้องมีลิงก์มาจากเว็บไซต์ต่างๆ โดยการนำภาพที่อาจารย์มีอยู่แล้วไปฝากไว้กับเว็บไซต์อื่นเสียก่อน หรือฝากไว้ที่บริการเอกสารออนไลน์ในหน้าระบบไว้ก่อนก็ได้เช่นกันนะคะ ภาพนั้นก็จะมีลิงก์ภาพเพื่อให้อาจารย์นำมากรอก Image Web Link ได้ค่ะ เท่านี้ก็สามารถวางภาพในประกาศได้เรียบร้อยแล้วค่ะ สิบเอ็ด Insert Video หรือการแทรกวิดีโอ ใช้ในกรณีที่อาจารย์ต้องการแทรกวิดีโอเข้าไปในแจ้งประกาศค่ะ จะรองรับวิดีโอได้เฉพาะจากลิงก์ฝัง Embed ใน YouTube เพียงเท่านั้นนะคะ วิธีการให้อาจารย์เข้าสู่หน้าเว็บไซต์ YouTube จากนั้นค้นหาวิดีโอที่อาจารย์ต้องการใส่ในแจ้งประกาศค่ะ คลิกแชร์ คลิกคำว่าฝังหรือ Embed ค่ะ คลิกคัดลอก วางลิงก์ในแท็บวิดีโอ Embed Code คลิก Insert เท่านี้วิดีโอที่อาจารย์ต้องการนำมาแชร์ในหน้าประกาศก็ปรากฏเรียบร้อยแล้วค่ะ สิบสอง Table คือตารางใช้แสดงข้อมูลบนแถว Row และคอลัมน์ โดยจะมีตัวเลือกหลักทั้งหมด สาม ส่วนดังนี้ หนึ่ง Insert Table คือการแทรกตาราง ซึ่งจะสามารถกำหนดแถว Row และคอลัมน์ได้ โดยจะใช้ร่วมกับ Delete Table ในกรณีที่ต้องการลบตารางออกจากประกาศค่ะ สอง กรณีต้องการเพิ่มแถวและคอลัมน์หลังจาก Insert Table เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เช่นกันนะคะ ให้ใช้ตัวเลือกที่ขึ้นต้นด้วย Add ทั้ง สี่ ตัวเลือกนี้ได้เลยนะคะ หนึ่ Add row above เพิ่มแถวใหม่บนแถวปัจจุบัน สอง Add row below เพิ่มแถวใหม่ใต้แถวปัจจุบัน ซึ่ง Add row above และ Add row below จะใช้ร่วมกับ Delete row ในกรณีที่ต้องการลบแถวตารางที่ไม่ต้องการออกค่ะ สาม Add column left เพิ่มคอลัมน์ใหม่ทางด้านซ้ายของคอลัมน์ปัจจุบัน สี่ Add column right เพิ่มคอลัมน์ใหม่ทางด้านขวาของคอลัมน์ปัจจุบัน ซึ่งคอลัมน์ left และคอลัมน์ right จะใช้ร่วมกับ delete column ในกรณีที่ต้องการลบคอลัมน์ตารางที่ไม่ต้องการออกเช่นเดียวกันค่ะ สาม Add head คือการเพิ่มหัวตาราง ซึ่งจะใช้ร่วมกับ delete head ในกรณีที่ต้องการลบการเพิ่มหัวตารางค่ะ สิบสาม Link คือการเชื่อมโยงลิงก์ไปยังเว็บไซต์อื่น ซึ่ง Insert Link จะสามารถแนบลิงก์ได้ทั้งหมด สาม แบบดังนี้ค่ะ หนึ่ง ยู อาร์ แอล มีไว้เพื่อสำหรับใส่ข้อมูลลิงก์ที่ต้องการให้ประกาศนี้ลิงก์ไปยังเว็บไซต์อื่นๆได้ค่ะ ช่อง Text มีไว้เพื่อกรอกข้อความ ชื่อลิงก์ในประกาศนั่นเองค่ะ สอง อีเมล มีไว้เพื่อสำหรับแนบลิงก์ส่งอีเมลในแจ้งประกาศค่ะ ซึ่งช่องอีเมลให้อาจารย์ใส่อีเมลที่อาจารย์ต้องการให้ลิงก์ในประกาศได้เลยนะคะ ช่อง Text ก็เช่นกันค่ะ มีไว้เพื่อใส่ข้อความชื่อลิงก์ในประกาศค่ะ สาม Anchor เป็นลิงก์ที่ฝังไว้ในกรณีที่ประกาศมีข้อความที่ยาวหลายหน้า แล้วต้องการสร้างสารบัญเมนูไปส่วนสำคัญของประกาศจะสามารถมาฝังลิงก์ที่หน้านี้ได้ค่ะ แต่วิธีการจะค่อนข้างซับซ้อน ซึ่งจะเหมาะกับอาจารย์ที่สามารถเขียนและเข้าใจเรื่องโค้ดของโปรแกรม ซึ่งปกติการแจ้งประกาศใช้ข้อความที่ไม่ยาวมากอยู่แล้ว ตองจึงไม่แนะนำในการฝังลิงก์ไว้ในแจ้งประกาศนะ แต่ก็มีเผื่อไว้ในกรณีที่สถานศึกษาใดที่ต้องการใช้งานค่ะ ในแจ้งประกาศของระบบก็สามารถทำได้เช่นกัน สิบสี่ Font Color หมายถึงสีของตัวอักษรที่ใช้แสดงข้อความในหน้าประกาศค่ะ สิบห้า Background Color หมายถึงสีพื้นหลังของข้อความ สิบหก Alignment หมายถึงการจัดตำแหน่งของข้อความในประกาศ จัดให้อยู่ซ้าย กลาง หรือขวา ผ่านตัวเลือกทั้งสี่ตัวเลือกนี้ได้เลยค่ะ สิบเจ็ด Insert Horizontal Rule หมายถึงการแทรกเส้นคั่นแนวนอนเพื่อแบ่งเนื้อหาหรือหัวข้อในประกาศค่ะ เครื่องมือเมนูการใช้งานทั้งหมดนี้ อาจารย์สามารถเลือกใช้ตามความเหมาะสมของแจ้งประกาศของทางสถานศึกษาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความปกติ ข้อความตกแต่ง แนบลิงก์แจ้งประกาศ รูปภาพ วิดีโอ ก็ไม่ยากอีกต่อไปค่ะ เท่านี้อาจารย์ก็สามารถใช้งานเครื่องมือเมนูการทำงานในกรอบข้อความทั้งหมดได้แล้วค่ะ ครั้งหน้าตองจะมาแนะนำเรื่องใดในหน้าระบบ ASLAM Platform อีกนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง ASLAM Platform ไว้ด้วยนะคะ หรือหากอาจารย์ท่านใดมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามเรามาได้ที่ข้อมูลในหน้าถัดไปได้เลยค่ะ